ขอบคุณพี่นิตานะคะ
โอ
นภัสสวัสดีค่
้
ฝากใจฝากแชร์
ะ
อันนี้
ด้วยนะ
รอรอ
ใช่คามิคาเซ่อย่าบอกเขาว่าเราเคย
ใช่ใช่นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะพี่ฮง
กัน 12 ปีที่แล้ว
ใช่ เดบิวต์ตอนประมาณแบบlike อยู่ประมาณมหนึ่ง
โอ้
มหนึ่งมหนึ่ง
แต่ว่าคุณ knomjean อันนี้ถามได้ไหมไปคลินิกที่ไหนอ่ะ
พี่ฮง <laughs> ก็ มีทั้งแบบ มีทั้งหมอทำหน้ามีทั้งหมอดูมีทั้งหมอผีหมอตำแยหลายอย่างค่ะใช้
มีหมอดูด้วยเนาะ
หลายหมอมาก
อ๋อ
เออมีหมอดูด้วย ใช้เยอะเยอะมาก
ช่วงนี้หมอดูดูแลผิวด้วยเหรอครับ
<laughs> จากข้างในสู่ข้างนอกนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ฟังนะครับผม
เออ โอเคครับ
โอ้เนื้อเพลง knomjean ตัวเบลลี่MV ใหม่ โอเค
เชียร์หนักมากเชียร์เงียบ
เศร้าแล้ว ร้องไห้อยู่แล้ว เย่ แค่รับตามันก็เจอหน้าเธออยู่ดี แต่ใน จีก็รู้เธอไม่มี ทางจะหวยมา เธอกับฉัน แค่คนงานที่อ่อนล้า มาค้นกันกันเวลาไม่จริงจัง แต่ทำไมไม่เลย ที่ถึงเธอมากเกิน กว่าจะเคยห้ามใจ ต้องมาหาอีกครอบ ทั้งรู้ตัวเจอเธออยู่กับเขา ถ้าคือเขาสนใจขึ้นมา เราสู่กับเรื่องของเรา อันนี้เวลาร้องเพลงทำไมกั้มรอเรือเป็นเรา
ๆเรา
อันนี้เป็นเมื่อก่อนเป็นเทรนใช่ไหมครับ
เรา
จริงๆแล้วแบบกามิกาเซ่ค่ะมันจะเป็นแบบเหมือนstart T-pop แรกๆเลยเป็น T-pop ฮะ ฮะอะไร พี่ยิ่งก่อนสวัสดีค่ะฮะ
อะ
คามิคาเซ่
ฮะ
คามิคาเซ่
อ๋อมิกาเซ่
ใช่อ่ะ
ใครเป็นคามิคาเซ่
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปครับเกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ป
นี่ไง เป็นวงเป็นค่ายค่ะเป็นค่าย
เป็นวงเป็นค่ายใช่ใช่ใช่
เป็นค่ายกามิกาเซ่ค่ะ
ใช่ ไม่ใช่คามิกาเซ่เออสมัยก่อนไม่ใช่พี่องค์
กามิกาเซ่ไง
คามิคาเซ่เป็นคามิคาเซ่เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
<laughs> <laughs> พี่ฮงหลบใต้โต๊ะแล้วตอนนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่องโตแล้วเมื่อก่อนรู้จักคามิกาเซ่ตอนอยู่ที่มัธยม พี่องรู้คามิกาเซ่โตแล้วเจอกันแล้วสวัสดีครับคามิกาเซ่
โอ๊ยตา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 ย
ไม่ต้องตายไม่ต้องตายอยู่นานๆ
<laughs> เอ็นดู
คามิกา เป็นกามิกาเซ่เหรอครับ
ค่ะเป็นกามิกาเซ่ค่ะ
ป้าไปแล้ว
จะบ้าไปแล้ว
พี่หงอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้31ครับผม
อ๋อโอเคเราก็ต่างกันปีเดียว
อ่า
30หรอครับ
32ค่ะ
32พี่สาวจ้า
<laughs> ปีเดียวก็ไม่ต้องไหม
ว้าว
ปีเดียวก็ไม่ต้องไหมคะ
พี่เอกสวัสดีครับ
โอ้กามิกาเซ่
ฮะ
โอ้เมื่อก่อนกา
อ้าวครับ
มิกาเซ่พี่ยงรู้ทุกคนฟังกามิกาเซ่กัน ว้าวเจอแล้ว
เจอแล้ว
ใช่ เจอแล้ว
ตัวตึงแล้วก็อินดี้ที่ได้ตัวรู้จักนะคะ
ตัว ยินดีที่ได้รู้จักค่ะพี่หง
ผมแล้ว
เพราะทุกคนเรียกพี่หงเราก็เรียกพี่หงไปด้วย
ได้ครับได้ครับนอนแล้วชื่อเป็นขนมจีนเป็นเหมือน main nickname ใช่ไหมครับ
ใช่ nickname ค่ะชื่อจริงชื่อกุลมาศค่ะแต่ว่าก็คนเรียกขนมจีนนั่นแหละ
อ๋อ โอ้
พี่ตอหนูกดน้องมะลิไม่ได้มันไม่ขึ้นอ่ะ
อันนี้พี่องค์ขออยากถามแบบ
ค่ะ
ตัวได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เมื่อก่อนคามิกาเซ่ แบบ ดังไป ดังแบบดังมากใช่
อ๋อใช่เออสมัยก่อนถ้าสมัยก่อนมันก็ดังมากอ่ะมัน
ไม่ตอนนี้ก็ดังตอนนี้ก็ดังตอนนี้ก็ดัง
โอ้ เออ
โอ้ ตอนนั้น ได้เงินเดือนเดือนละ อันนี้สิ่งที่ทุกคนอยากรู้
ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอออยากรู้ค่าลิงโทนไหมลิงโทนที่เคยได้ลิงโทนที่เคยได้
ริงโทนอ๋อใช่ริงโทนก็พอริงโทนก็พอริงโทนได้เท่าไหร่หรอครับ
อ๋อฮิตมากเลยเนี่ยแบบอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรอย่างเงี้ยลิงโทนได้เท่าไหร่ ได้ไม่รู้นะคะว่าหลังจากโดนหักแล้วเหลือเท่าไหร่ก็น่าจะประมาณแบบ
M 1M
1 ล้าน10 ล้าน
เท่าไหร่ทายมา
100 ล้าน
1M
อันนี้เอาเป็นหลักเดือนแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเลขอื่นจำไม่ได้อ่ะ
10 ล้าน โอ้ เดือนละหนึ่ง
เดือนละ
10,000ค่ะ
อ๋อคือหักหมดแล้วทุกอย่างแล้ว
คือโดนหักไงไม่รู้ว่าค่ายได้เท่าไหร่แต่ว่าเราอะได้เท่านั้น
คือเดือนละหมื่น อ่าฮะ
แล้ว อันนี้เป็นแฟร์ไหมอันนี้เป็นแฟร์ไหมแล้วเคยคุยกับค่ายหรือยังครับเพราะว่าน้องน้อง
เออ
knomjean ตอน12 ปีที่แล้วเป็นคามิกาเซ่เด็กๆปรึกษากับเอเจนซี่กับคามิกาเซ่ไม่รู้เรื่องไงก็เลยอาจจะเขา
อ๋อ <chuckles> ใช่ค่ะก็เลยแบบสมัยก่อนนะมันไม่ได้แบบ educate เนอะว่าแล้วมันก็ไม่มีความกล้าว่าแบบเรามีสิทธิ์ที่จะแบบเอออยากรู้หรือจะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกร้องใด
อ่า
เออใช่ก็เลยแบบว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนแบบ educate หมดไงว่าเอ้ยสิทธิของเรานะแบบว่าลิขสิทธิ์เรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็เด็กด้วยไง
ใช่ใช่ใช่ อ๋อโอเค
เราเด็กเราก็ยังไม่รู้เรื่อง
แต่แต่โอเคแล้วกว่าจะมาวันนี้คุณ knomjean มีตอนนี้มีเพราะว่าเป็นคามิกาเซ่มาก่อนตอนนี้ก็ดังเมื่อก่อนก็ดัง
เมื่อกี้ก็ดังเมื่อก่อนก็ดังแต่ตอนแรกพี่ฮงบอกชื่ออะไรนะครับชื่อ <laughs> ขนมจีบอยู่เลยขนมจีบอยู่เลย
ๆ <laughs> ไม่อาจจะสับสนนิดหน่อยเพราะว่าพี่ฮง
เอ็นดูเอ็นดูเรา
ใช่
เออยังไม่ค่อย
เล่นหยอกหยอก
ใช่สับสนนิดหน่อยสับสนนิดหน่อย
ถนัดเออ นิดหน่อยนิดหน่อย
ครับ
อืม
ขอโทษด้วยนะ
อุ้ยไม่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 เป็นไรค่ะสมัยก่อนอะถ้าเกาหลีอะค่ายหนุ่มมันจะมีชื่อจองเบ
จงใช่พี่ยงรู้จักจองแบ
จองเบกับจีโฮ จีโฮ
ซิโก้ ซิโก้
จีโฮแล้วก็คยองเท
อ่า
อันนั้นอยู่ XIS ใช่
จริงๆจองแบกับจองแบกับอะไรนะไม่ใช่คามิกาเซ่มีงงเกาหลีไม่ใช่งงไทยที่ดังมากเหมือนคามิกาเซ่อ่าคามิกาเซ่กับ อ่ามีผู้ชายเกาหลีคนหนึ่งอ่า
เอ๊ะ เคโอติกป่ะครับเคโอติกป่ะ
เคโอติกใช่
ก็ K-OTIC นั่นแหละ
เคโอติก
คือจองเบเกาหลีอะแหละเออ
ใช่ใช่เมื่อก่อน คนกลุ่มเกาหลีที่เด็กชลบุรีใช่ไหมครับจองแบคือซูเปอร์สตาร์
เด็กไทย
อืม
จองแบคือแบบโตแล้วอยากเป็นจองแบ โตแล้วอยากเป็นจองแบ
เอ็นดู
อ่าไอด
จริง
เคนตะเป็นคนญี่ปุ่นค่ะเคนตะเป็นคนญี่ปุ่น
อลไอดอลไอดอล
ๆเออโอ้นึกถึงเมื่อก่อนเนาะ
อ่า อ๋อตอนเด็กๆเนาะ
ใช่แก่แล้วเนาะ
ใคร ถ้าฉันแก่เธอก็แก่ค่ะพี่ฮง
ครับเอองั้นโปรโมท
ค่ะ
เพลงใหม่เดี๋ยวจะออกแล้วใช่ไหมคะ
เดือน10ค่ะเดือน10ค่ะแต่ยังไม่ได้ทำนะคะเนี่ยกำลังทำอยู่ค่ะตอนนี้ใช่
อ๋อโอเคครับ ถ้ามีโอกาสทำขอให้มีความทำเพลงด้วยกันนะครับผม
อุ๊ยได้ค่ะยินดีเช่นกันค่ะเพลงพี่ฮงเท่มากนะทุกคนพี่ๆแฟนๆห้องหนุ่มนะคะไปติดตามได้พี่ฮงเขาจะแบบว่าเป็นแนวแบบแรปเป็นแนวแบบเป็นแนวแบบ
Yeah.
คือพี่ฮงนั้นกับพี่ฮงนี้นี่เหมือนแบบว่าเป็นอีกร่างหนึ่งเป็นร่างทองร่างทองเออเออน่ะน่ะน่ะเออเออ
อ่าร่างทอง อ่าเอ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 
Yeah, you know
<chuckles>
เออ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 
อ่า
<coughs> จริงๆนะพี่ฮงหนูอะไม่เคยไม่เออเราไม่เคยบอกว่าบอกใครแต่ว่าเคยคุยกับทีมงานตอนแรกอะเพลงแรกที่จะออกกับค่าย XO ตอนนี้อยู่ค่ายเดียวกับ 4EVE รู้จัก 4EVE ไหมคะ
อ๋อผม อ๋อรู้จักรู้จัก
ใช่ แล้วก็แบบเหมือนเพลงแรกที่จะออกอะแล้วเหมือนหาพระเอก MV อยู่แบบ feel แบบ
อุ้ย
เออ
อุ้ย
ใช่หาพระเอก MV ตอนนั้นอะแล้วก็บอกอยู่บอกผู้จัดการว่าแบบเอ้ยนี่ไงพี่ฮงพี่ฮงชอบพี่ฮงเออเอาพี่ฮงมาเป็นพระเอก
เป็นลูกครึ่งไหมครับลูก แบบเป็นเกาหลีอะไรอย่างงี้ป่ะ
MV <coughs> นะใช่นั่นแหละค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ <laughs> แล้วก็ <laughs> แล้วพอเสร็จแล้วผู้จัดการก็เลยบอกใครนะพี่ฮงคือเหมือนตอนนั้นอะคือเขายังไม่ได้เล่น TikTok แต่ตอนนี้นี่คือเขาแบบว่าอุ้ยพี่ฮงน่ารักมากเลยอย่างนี้ค่ะแต่ว่าก็คือไม่ทันแล้วค่ะกับ MV นั้นนะคะ
อ่า
เสียดายมากเลย
MV หน้า MV หน้า MV หน้า
MV หน้าได้
MV หน้า
MV หน้าได้ติดต่อได้
MV หน้า
MV
MV
ตลอด
หน้าได้ใช่ไหมคะ
หน้า
ได้ครับได้ติดต่อได้ตลอดครับผมติดต่อได้ตลอดถ้าเป็นคามิกาเซ่อะไรก็รักอะไรก็รัก
อ๋อ โอ้ยพี่วินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วินสวัสดีค่ะอุ้ยทุกคนค่ะเอ็นดูมากเลยอ่ะเอ็นดูร่างพี่หงร่างนี้นะเขาไม่เคยไม่คือเขาเรียกว่าอะไรส่วนใหญ่จะชอบดูคลิปที่ตัดไม่เคยดูตอนไลฟ์ไลฟ์เลย
อืม
อุ้ยมีคนบอกว่าน้องนิตาบอกว่าติดตามมาจากรู้ไหมใครโสดค่ะชอบแบงคอกบอย
โอเค รู้ไหมใครโสด
เออ
เออขอบคุณมากนะครับคุณ knomjean กับคุณเทียนยินดีที่ได้รู้จักด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่ฮง
ยินดีที่รู้จักครับพี่โอ
ขอให้มีโอกาสเจอกันที่กรุงเทพอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ่าโอเค
ตอนนี้พี่ฮงอยู่ไหนคะพี่ฮงไม่ได้อยู่กรุงเทพหรอ
เราอยู่กรุงเทพอยู่ที่แถวแมกกะบางนาครับผม
เอ้า เอ้า เอ้า
อ๋อ
ใช่อยู่แถวนี้เหมือนกัน
อ่า
เอ อ
อยู่หมู่บ้านปะ
อยู่บ้าน
เป็นบ้าน
เอาเผลอๆอยู่บ้านเดียวกันแล้วน่ะ
เป็นบ้านโอ้ย อันนั้นก็บังเอิญเกิน
เออเออ
เออ
สวัสดีครับ
อ่ารู้แล้วอยู่ที่ไหนเห็น
เอาละครับ
curtain เห็น curtain ก็รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนโอเคบังเอิญมากบังเอิญมากนะครับขอให้มีโอกาสเจอกันที่เมกะบางนานะครับผม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเจอกันนะคะขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ครับขอบ
ะ
มากครับคุณเทียนรบกวนด้วยนะครับขอบคุณมาก
คุณครับขอบคุณครับพี่โองยินดีดีใจที่
บ๊ายบ
นะครับ
ได้เจอครับสวัสดีครับ
ายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคเจอคามิคาเซ่แล้ว โอเค คนต่อไปนะครับ วุ่นวายนิดหนึ่งนะครับขอโทษด้วยนะครับ โอเค กด ถ้ามีใครอยากเล่นกับพี่โฮงกดได้เลยนะครับผม อืม โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค คนนี้คือใครอ่ะ บุษบาสวัสดีครับ
ว้าว ตุ๊กแก ไฟหายไปไหนอะ
ครับขอให้น้องจับตุ๊กแกให้ทันนะครับผม คนต่อไปนะครับ โอเค บุษบาต้องไก่สังบ้องใจ
ฮัลโหล
บุษ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเชอรีนค่ะ
เชรีน
ค่ะ เพิ่งกดไปเมื่อกี้เองอะ ได้เลยเหรอ
อ๋อ ใช่ใช่ครับผมกดแรนดอมครับผมคุณเชรีนใช่ไหมครับ
เชอรีนค่ะ
เชรีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอาชีพคืออะไรเหรอครับ
เป็นนักแสดงค่ะ
นักแสดง
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตซูมตาได้ไหมครับ แป๊บหนึ่ง
มันเปิดกล้องยังไงอะ เปิดไม่เป็น อ๋อ เปิดอย่างนี้เหรอคะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เชรินเอชฟี
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้
<laughs>
โอ้
อะอะไรคะ
โอ้หน้าคุณ
ค่ะ
เชรินเป็นนักแสดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราเคยเจอกันไหมครับ
อืมไม่น่าเคยเจอกันนะคะ
เป็นนักแสดงเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นนักแสดง
ดาราเหรอครับ
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ <laughs> นิดมันเลื่อนผ่านแล้วลองกดเล่นๆนะเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ดิฉันหงนะครับผมที่ได้รู้จักด้วยนะครับดิฉันหงเป้าหมายของปีนี้กับปีหน้าอยากเข้าวงการบริการองค์การบริการดารานะครับผมสวัสดีครับผมทำได้ทุกอย่างนะครับปีนี้ก็เล่นซีรีส์เหมือนกันปีหน้าก็น่าจะมีซีรีส์นะครับผมขอให้มีโอกาสเจอกันด้วยกันนะครับคุณเช นะครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะฝากเนื้อฝากตัวใช่ไหมคะ
เนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมนิสัยดีมากนะครับผมนิสัยดีมากครับถ้ามีไปวัดทำบุญตลอดแล้วก็ ถ้ามีเด็กๆน้องๆอยู่ที่ถนนใช่ไหมครับก็ซื้อไอติมแล้วก็ทำบุญตลอดแล้วก็ผมไม่พูดคำหยาบนะครับเพื่อมีหวังดีกันนะครับผมเป็นคนดีท่านหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร City of Land of Smile Angel นะครับผม
โอเคค่ะอันนี้คือฝากโปรไฟล์ในการทำงานเนาะ
ใช่ใช่ครับคุณเชริน โอเคคุณเชรินเล่นซีรีส์อะไรบ้างเหรอครับ
โห เยอะเยอะมากเลยค่ะ <laughs> เล่นซีรีส์เล่นหนังเล่นละครเล่นหมดเลยค่ะ
อ่า เป็นลูกครึ่งเกาหลีป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นจีนค่ะ
โอ้โห น้องสาว นิชาคุณ
ค่ะ
บ่ายสองโมง
<laughs> Yeah 2 p.m. ใช่ค่ะ
2 p.m. นักร้องบ่ายสองโมงเกาหลี 2 p.m.
ใช่ค่ะ <laughs>
น้องสาวน้องสาว 2 p.m.
ใช่ค่ะ
2 p.m. ที่ again and again and again and again
อันนั้นท่าอะไรอ่ะเหมือนไก่เลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ โอ้ คุณเชริน นิชคุณคุณนิชคุณมีน้องสาวอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
มีน้องสาวสองคนค่ะ
ที่คนที่อยู่ที่โรงแรมหัวหิน
อ๋อใช่ค่ะรู้จักเหรอ
รู้จักรู้จักเรารู้จักกัน
โอ้ โอ้
เป็นโชคชะตาปะเนี่ย
ว้าว
ว้าวคุณเชรินโอเค โอเคเจอดาราดาราท่านหนึ่งนะครับทุกคนดาราท่านหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ แบบบังเอิญมากเลยเห็นไลฟ์อยู่ก็เลยแบบว่าลองกดเข้ามาดู แล้วก็แบบอยากรู้ว่ามันทำยังไงก็เลยลองกดดูสรุปได้เลย
เรา ว้าววันนี้โชคดีมากเดี๋ยวถ้าพี่องค์ไปต่างจังหวัดเดี๋ยวต้องทำบุญนะครับผมอานามุสตาอาริกาโตอาระหังสัมมาสัมพุทธมาขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่กดรับ
ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าเรา ติดตามไอจีกันไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้ผมจะไปขอฟอลก่อนนะครับผมพอดีพี่ยงตอนนี้ทำคอลเลกชันดาราอยู่ครับผม
คอลเลกชันดาราคืออะไรคะ
คอลเลกชันดาราคือฟอลกันไอจีกับดาราท่านหนึ่งครับผม
โอ้ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากมากครับมีอะไรอยากถามหรือว่าบอกในผู้ชมไหมคะ
ค่ะ เอ่อ จริงๆไม่ได้มีอะไรอยากถามนะคะแต่ว่าดูพี่ฮงบ่อยนะคะ <laughs> อยากบอก
ทุกคนอันนี้ผมขออนุญาตพูดถึงอันนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ทุกคน ทุกคนฟัง อีวัยรุ่นฟังพี่องค์ วัยรุ่นฟังพี่องค์นะ อย่าดื้ออย่าขี้เกียจถ้ามีใครเล่นเกมทุกวันไม่ยอมไปโรงแรมไม่ใช่ไม่ยอมไปโรงเรียนไม่
โรงเรียน
ทุกคนต้องพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่นะครับผมเห็นไหมพี่องค์เล่นไลฟ์ทุกวันศุกร์3 ทุ่ม รู้ไหม ดาราอย่างคุณเชรินก็ ดูบ่อย พี่องค์ไม่รู้เลย ทุกคนตั้งใจทำอย่าอ้อมอย่าอ้อมอย่าอ้อม energy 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 boost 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 นะคะทุกคนตั้งใจเรียนหรือตั้งใจทำงานนะคะในวันหนึ่งมีดาราที่ดูพี่องค์แอบดูพี่องค์บ่อยนะครับผม
<laughs> พี่ฮงเป็นคน energy เยอะมากเลยอะ
ครับผม โอเคครับคุณเชริน
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสที่จะเล่นซีรีส์หรือเล่นหนังหรืออะไรก็ขอให้มีโอกาสเจอคุณเชรินนะครับผม
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ฝากคุณนิชคุณว่าผมเคยเต้น 2PM Again Again ตอนม.5 ด้วยนะคะ
โอเค
ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นะ 2 PM บ่าย2 โมง Again and again and again and again Again and again and again and again ครับ เออก็ ครับ ครับขอบคุณมากนะครับทุกคนขอให้มีโอกาสเจอนิชคุณและคุณเชรินด้วยนะครับ โชคดีมาก โอเค โอเค ขอบคุณมากนะครับก็ ทุกคน น่าจะวันนี้แค่นี้แหละเพราะว่า จริงๆพี่ยงมีไข้หวัดวันนี้ แต่ว่า เล่นไลฟ์แล้วมี energy แล้ว มี energy boost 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 โดปามีนกับ โดปามีนสูงๆมากขอบคุณมากๆนะครับผม ทุกคนแล้วก็มีใครส่ง DM ว่า DM มาพี่ฮง DM พี่ฮงว่า พี่ฮงเวลาฉะเชิงเทรา ไม่ใช่ฉะเชิงเทรา ชุ่มช่วงเศร้าอะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงดีหนูร้องไห้ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร ไปหาโรงพยาบาล มันไม่ต้องอายหรอก ไม่ต้องอายนะครับผมทุกคนสู้ๆนะครับถ้ามีใครสู้ชีวิตอยู่ใช่ไหมครับมองพี่องค์สิครับมองพี่องค์สิครับยังพี่องค์ก็มีชีวิตอยู่นะครับผมทุกคนสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับอย่าอ้อมนะครับ energy นะครับ boost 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 นะครับผมขอบคุณมากนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับ donate ขอบคุณมากๆนะครับผมขอให้อวยพร ขอให้ทุกคนถูกหวยไม่ใช่ทุกคนสิหนึ่งคน ถ้าทุกคนถูกหวยคนละน่าจะตก5 บาทนะครับผมขอให้มีหวยขอให้ถูกหวยบางคนนะครับผมพี่องค์ก็จะซื้อนะครับผมครับขอบคุณมากๆนะครับ <sighs> เจอได้ไงวันเนี้ย คุณเชริน อ๋อสุดยอดสุดยอด โอเค ขอบคุณมากนะครับสาธุ99นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันศุกร์ใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่ยงจะกลับมาแต่ว่า ทุกคนอันนี้ถามจริงๆสักหนึ่งวันน่ะ พี่ฮงขายหล่อไหม วันนั้นน่ะวันขายหล่อวันเดียววันศุกร์ 3 ทุ่มข้างหน้าไม่ใช่อาทิตย์หน้า ให้พี่ฮงขายหล่อสักวันหนึ่งไหม เพราะว่าพี่ฮงก็ อยากลองเพราะว่าปีนี้พี่ฮงต้องเล่นซีรีส์ <laughs> พี่ฮงต้อง พร้อมนะครับผม ครับผมทุกคนขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ติดตามพี่ฮงแล้วก็ donate พี่ฮง ขอบคุณที่ donate พี่ฮงเพื่อซื้อกินข้าวพรุ่งนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมงั้น ทุกคน เดี๋ยวพี่ฮงจะกลับมาวันศุกร์อาทิตย์หน้านะครับผมครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เอาแคปหน้าแล้วก็หน้าจอโทรศัพท์ไหมเดี๋ยวพี่ยงจะท่าหล่อๆให้ หนึ่งจงจำ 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 หนึ่งจังจำหนึ่งจังจำหนึ่งจังจำ 안녕.